ครั้งแรกที่เจอยังเป็นเชอร์ล็อกโฮมครั้งที่สองที่เจอเขากลายเป็นด็อกเตอร์สเตรทจอมเวทมหาการแต่วันนี้ที่พวกเราเห็นก็คือความรักที่ได้เห็นกันรักเพศเดียวกันจากไปบนโลกนี้เขาได้รับแสดงบทบาทตัวละครเรื่องนี้ให้ผู้คนจำตัวเขาได้เขาในปีนี้ห่างแค่นิดเดียวก็ได้เข้ารับชิงรางวัลออสการ์เขาคือเบนเนดิกตคัมเบอร์แบสเพราะชื่อของเขา ที่มีความเรียกยากดังนั้นแฟนคลับจึงตั้งชื่อให้กับเขามากมายสวัสดีครับทุกคนเพราะที่นี่คือหลังม่านสรษฐีวันนี้จะพาทุกคนมาเล่าเรื่องของเบนดิตคัมเบอร์แบสกันครับเบนดิตคัมเบอร์แบสได้แสดงในบทบาทด็อกเตอรสเป็นตัวละครที่เป็นฮีโร่ของการ์ตูนมา์เวล Marvel. และในชีวิตจริงก็เหมือนกับในหนังที่เขาได้ปกป้องแฟนคลับผู้หญิงคนหนึ่ง คลิปนั้นได้เผยแพร่สู่โลกออนไลน์ใน Facebook หรือ Tik Tok ถ้าดูจากในคลิปจะเห็นได้ว่าแฟนคลับไปรวมตัวอยู่ที่หน้าห้างทําสแควร์เพื่อรอเบเนดิตหลายตอนที่เขาได้ปรากฏตัวทุกคนดีใจจนดันขึ้นไปข้างหน้าทำให้แฟนคลับที่อยู่แถวหน้าได้ถูกเบียดเมื่อตอนที่เขาได้เห็นภาพนั้นเบเนดิตไม่รอช้าเขาตะโกนและบอกให้ทุกคนถอยหลังออกไป ผู้คนในละแวกนั้นตกใจและรีบขอโทษเขาเขาบอกว่าให้ขอโทษผู้หญิงคนนั้นไม่ต้องมาขอโทษเขาความสุภาพบุรุษทําให้ผู้คนรักและสนับสนุนเขาหลายนี้ก็คือการเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงดูเหมือนว่าเบนเดดิตคนนี้ไม่ว่าจะในหนังหรือชีวิตจริงก็คือฮีโร่ที่น่าเคารพและนับถือถ้าเขาเห็นกลุ่มแฟนคลับของตนเองได้รับความไม่เป็นธรรมเขาพร้อมจะลุกขึ้นมาปกป้อง ในปี1976เบเนดิตคัมเบอร์เบสเกิดในครอบครัวที่มีฐานะพ่อของเขาคือนายทหารเรือดำน้ำประเทศอังกฤษที่ได้รับการประดับยศสงครามโลกครั้งที่สองเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ปู่ทวดของเขาเป็นนักการทูตเคยได้รับตำแหน่งกรงศูนใหญ่เมืองอังกฤษในตุรกีและพ่อของพ่อคือปู่ก็เป็นนักการทูตเหมือนกันก็ได้รับตำแหน่งกรงศูลใหญ่เมืองรัเสเซียในตุรกีอีกด้วย ปี2016เบเนดิตได้เข้าร่วมแสดงผลงานของเชสเปียร์ที่ได้ปรับเปลี่ยนบทใหม่ในเรื่อง The Crown s e a ั o n 2ในเรื่องนี้แสดงเป็นลิชาร์ด3แต่ตัวเบเนดิตเป็นนักแสดงที่เกิดหลังตัวละครลิชาร์ด3เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีอายุไข่น้อยหลังจากไปในสนามรบร่างกายก็ได้สุญหายหาไม่พบจนในปี2012 นักโบราณคดีได้ค้นพบร่างกายของท่านหลายในปี2015ทุกคนได้จัดงานฉปนกิจให้กับท่านริชาร์ด3เบเนดิตก็ได้เข้าร่วมพิธีด้วยเขาได้อ่านกอนต่อหน้าสาธารณาชนเพื่อถวายแก่ท่านลิชาร์ดหรือบรรพบุรุษของเขานั่นเองเราฟังมาถึงท่อนนี้ก็ต้องมีคนคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่าครอบครัวที่มีชื่อเสียงและอำนาจที่ยิ่งใหญ่หน้าตาจะเป็นอย่างไร เขาไม่หล่อแต่เขามีสเสน่ห์ครั้งแรกที่เบเนดิตได้ไปแคสต์การแสดงเชอร์ล็อตโฮมถูกบริษัท BBC ปฏิเสธ BBC คือบริษัทผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่เหตุผลเพราะว่าเขาไม่หล่อแต่นักเขียนบทยังยืดหยัดที่อยากจะนำเสนองานที่ไม่เหมือนใครที่มีสเสน่ห์และฉลาดในตัวแสดงโฮม BBC b c ตอบกลับด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่างั้นหรอดูไม่ออกว่ามีของ เวลา3ทุ่มวันที่2 5กรกดาคมปี2010หนังเรื่องเชอร์ล็อ,ลอกได้เริ่มออกอากาศเวลา3ทุ่ม20นาฬิกาชื่อของเบนเนดิตได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่ได้ออกอากาศมานับเป็นประวัติศาสตร์เป็นการสร้างชื่อเสียงที่เร็วที่สุดเพียง20นาทีเท่านั้นหลังจากนั้นสถานีโทรทัศน์ของอังกฤษได้กลับคำพิจารณาให้เบเนดิตรับบทเป็นนักสแสดงเอก ในเรื่องโฮมที่มีนักแสดงหลักถึง20คนผู้กำกับสตีเวนแอลลันสปีเบิร์สได้ดูหนังเรื่องเชอร์ล็อกก็รีบชนตัวเบเดดิตมาเข้าร่วมแสดงในเรื่องมาสึกจาลึกโลกในที่สุดเบรเดดิตก็ได้เป็นนักแสดงฮอลลีวูดใครบอกว่าเขาไม่หล่อแฟนคลับต่างไม่ยอมรับถึงแม้คนทั่วไปจะแต่เขามีสเสน่ห์เฉพาะตัวโดยเฉพาะหน้าตาของเขาได้แสดงเรื่องโฮม เบนเดดิตก็ดังเป็นผู้แตกถูกเสนอชื่อในออสการ์ถูกเสนอชื่อในบาลงดอ,อถูกหน้าปกในนิตยสาราถูกวางด้วยหน้าปกมาวิลด็อกเตอรสเตเข้าลงได้ไม่นานก็มีแฟนคลับทั่วโลกติดตามเขาเป็นจำนวนมากแต่ก่อนที่จะโด่งดังเขาได้แสดงเป็นตัวประกอบประมาณ10ปีถึงแม้สถานะทางบ้านจะเป็นคนร่ำรวยพ่อเป็นนักแสดงปู่เป็นนาวตี ปู่ท้วนเป็นกงศูนใหญ่ของอังกฤษในตุรกีตะก,กูนของเขาสามารถทําให้เขาสบายไปชั่วชีวิตพ่อกับแม่ก็ไม่ให้เขาเรียนในโรงเรียนนานาชาติเฮโรวินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นรุ่นพี่ร่วมสถาบันกับเขาด้วยแต่บันดิตไม่ได้เดินตามรอยที่พ่อกับแม่วางไว้เขาได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์สาขาการแสดงจนกระทั่งเรียนจบเขาก็ยังหางานทําไม่ได้ มา6เดือนเต็มๆรายรับสักบาทก็ไม่ไีเข้ากระเป๋าเขาจําเป็นต้องทํางานเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อหาเลี้ยงตนเองไม่ง่ายนักที่จะได้รับการแสดงเป็นตัวประกอบเขาได้แสดงมาทั้งหมด18เรื่องแม้แต่ชื่อของเขาก็ไม่มีการค้นหาบนโลกอินเทอร์เน็ตในปี2000เขาได้รับให้ไปแสดงในเรื่องความรักของแรงงานที่หายไปและยังเป็นตัวประกอบเหมือนเดิม จนกระทั่งหนังเรื่อง Home ในปี2010เบเนดิตต้องทนทรมานถึง10ปีถึงแม้ทาง B B C จะบอกว่าเขาไม่หล่อแต่เขาก็ได้รับแสดงในบทโ m e เพราะในปี2007เขาได้รับแสดงเรื่องตาบราบลิคิกลักแสดงเป็นผู้ร้ายที่ไว้หนวดข่าวบทบาทมีไม่เยอะแต่การแสดงเป็นที่น่าจับตามองผู้กำกับของเชอร์ล็อตได้เห็นเขาแสดงในเรื่องนั้น จึงได้ตัดสินใจให้เขารับบทในเรื่องนี้ผ่านไป6ปีเบเนดิตได้เข้าสู่จัก,กรวาลภาพยนตร์มาวิลในบทาบาทด็อกเตอร์สมูลค่าการตลาดพุ่งสูงอย่างรวดเร็วเข้าสู่เส้นทางใสฮอลลีวูดโดยไม่มีข้อโต้แยง้งใดๆแต่ผู้คนอาจจะลืมไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่เขาทุ่มเทมาโดยตลอดค่อยๆบินขึ้นมาทีละขั้นจนมีวันนี้ได้ คนที่มาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเขาบันไดสู่ความสำเร็จคือตัวแสดงฮอค์ิงทุกคนคงจะรู้จักภาพยนตร์เรื่องทิกสดีลักนิลานดอนคุณเอ็ดดี้เรดแมนได้รับรางวัลออสการ์แต่มีคนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากเมื่อสิปีที่แล้วเบนเนดิตเคยแสดงเป็นตัวฮอค์ิงมาก่อนหลายได้รับความนิยมมากกว่าเรื่องทิกสดีลักนิลานดอนถ้าบอกว่าหนังเรื่องนี้ เป็นประวัติศาสตร์หนังรักของ w อล k คิงงั้นสามารถเรียกได้ว่าเบนเนดิตที่แสดงเป็นตัว w อล k คิงก็คือประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ในตัว w อล k คิงเบนเนดิตเป็นคนคลั่งการแสดงเพื่อที่จะแสดงให้สมบทบาทในตัวละคร w อล k คิงเขาได้ศึกษาอย่างละเอียดเพียงเป็นการเริ่มต้นที่ดีของตัวละครกลับมาถึงก็ท่องบทคำพท์ทางวิทยาศาสตร์ให้เข้ากับตัวละครเขาได้ไล่อ่านชีวประวัติของตัวละคร ที่มีร่างกายสูบผอมและศึกษาโรคที่เป็นอยู่จนกระทั่งการแสดงออกในรูปแบบต่างๆตั้งแต่เนิ้วมือไม่มีกําลังฝืนใจในการเดินจนกระทั่งไม่สามารถเดินได้และเริ่มพูดไม่ชัดเจนทําให้คนรู้สึกท้อแท้และรู้สึกโปร่งการแสดงที่มีรายละเอียดและซับซ้อนต้องใช้คนที่มีความสามารถในการแสดงเท่านั้นเบเนดิต <Benedict S 1> <Benedict S 2> เคยแสดงเป็นวินเซนต์แวนโกและอีกเรื่อง ถอดรหัสลับอัจฉริยะพิกโลกได้แสดงเป็นอัจฉริยะอลัมทัวรลิงไหลได้ถูกเสนอชื่อเข้าไปในรางวัลออสการ์นับได้ว่าเบนเนดิตได้แสดงเกี่ยวกับอัจฉริยะหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นโฮมฮอว์กิงแวนโกทัวรลิงนิตยสารทำลายสัปดาห์ได้เริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับความอัจฉริยะของเขา หลังจากที่เขาได้แสดงเป็นด็อกเตอร์สเตรชหมอสัญลยแพทย์ทางประสาทที่มีฝีมือดีแน่นอนว่าเขาต้องทำกันบ้านเกี่ยวกับหมอสัญและได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหมอด้านนี้โดยเฉพาะตัวละครด็อกเตอร์สเตรชและโฮมมีความอัจฉริยะเหมือนกันนักเป็นผลงานชิ้นเอกมีคนถามว่าทั้งสองตัวละครแตกต่างกันอย่างไรเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าโฮมไม่มีชีวิตที่สนุกแต่ดรสตรชมีนักแสดงหลัก ต้องเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแต่เขาไม่ได้แคร์ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวสำรองหลายไม่ได้แคร์ว่าจะเป็นฮีโร่หรือตัวร้ายเบเนดิต <Benedict S 1> <Benedict S 2> เคยร่วมแสดงกับตัวแม่แห่งวงการฮอลลีวูดเธอคือสการ์เล็ตโจฮันสันร่วมแสดงเรื่องบัลลังก์รักเฉาโลกตอนนั้นเบเนดิตแสดงเป็นแค่ตัวประกอบมีหน้าละทุกคนเลยพูดว่าตอนแรกที่ดูก็เพาะสการ์เล็ตและนาตาลีพอรตแมนได้ร่วมแสดงพอดูไปสักพักก็เห็นเอ็ดดี้แล็กแมน และดูต่อไปอีกนิดก็เห็นบปเนดิตในเรื่องปวดแอกค,คนย่ำคนเขาแสดงเป็นบาดหลวงและในเรื่องสตาร์เทศทยานสู่ห้วงมืดเขาได้แสดงเป็นฮีโร่ในการกอบกู้โลกที่เขาปกครองด้ส่วนสีของโลกไลมินิซีรีส์เรื่องแพคติกเมล o s ในตอนที่เขาได้แสดงเป็นคนที่มีปมตั้งแต่เด็กพอเติบโตก็มีแผลในใจไลได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีการแสดงของเขาทำให้คนติดตามกันเป็นอย่างมาก ในแต่ละฉากแสดงให้เห็นถึงความบ้าระห่ำของตัวละครความคลั่งและความอ่อนแอและแสดงถึงบทบาทที่อบอุ่นของตัวละครเมล罗สทาให้คนดูอยากจะบีบเข่าให้แหลกขามือพูดถึงด้านการแสดงของเบนเนดิตตัวแสดงที่เป็นจุดเด่นนั่นก็คือเดอะฮอตบิทดินแดงเปี่ยวล้างของสม็อกความชั่วร้ายของมาร์ตโรดมอกเบนเนดิตได้บอกว่าเขามีความประทับใจมากที่ได้แสดงหนังเรื่องนี้ในตอนที่ทุกคนได้สวมชุด เพื่อที่จะไปปราบมังกรร้ายในตัวละครนั้นที่เขากำลังแสดงอยู่ไม่ใช่คนแต่แสดงเป็นมังกรทำให้เบเดดิตมีความสุขกับบันมากเบเดดิตรู้ว่ามีคนล้อเลียนรูปร่างหน้าตาแต่เขาก็ทำให้คำคลัหาหมดสิ้นไปยอมรับในหน้าตาบ้างก็มีคนพูดว่าหน้าตาใครน้าหลายได้พูดเกี่ยวกับชื่อของเขาอันออกเสียงทีไรก็คล้ายเสียงตดเวลาแยกในน้ำถูกบูลลี่และดูถูก ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบากถึงแม้ชีวิตของเขาจะลำบากแค่ไหนแต่ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับรู้ว่าเขาสามารถผ่านมันมาได้แล้วครั้งแรกตอนที่เขายังเป็นเด็กในฤดูหนาวพี่สาวของเขาอุ้มเขาไปที่ระเบียงหลังจากนั้นก็ลืมพากลับมาครั้งที่สองในวัวร่นก็ได้พบกับการจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวอีกนิดเดียวก็เกือบได้กลายเป็นขี้เถ้าครั้งที่สามได้ไปที่อินเดียเพื่อศึกษาศาสนา ในระหว่างทางได้ผ่านประเทศเนปาลหลงทางและก็หายน้ำเกือบได้ลาโลกไปครั้งที่4เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงเขาโดนลักพาตัวพวกโจรใช้อาวุธดันหัวของเขาไว้มันเป็นเหตุการณ์เมื่อปี2004เบเนดิตได้ไปถ่ายที่แอฟริกาใตา้หนังเรื่องจนถึงวันสิ้นโลกหลังจากได้ถ่ายทำเสร็จตอนคาก็ได้เข้าเมืองขับไปได้ไม่นานยางรถได้ระเบิดหลายในตอนนั้นเองข้างพุ่งไม้ ก็ได้กระโดดออกมาพร้อมถืออาวุธเพื่อที่จะปนทั้งหมด6คนเบนเนดิตหลายผู้คนในกองถ่ายต่างถูกมัดด้วยมือลายเท้าสุดท้ายเบนเนดิตถูกโยนเข้าไปในกระโปรงหลังรถในตอนที่เขาได้ออกจากกระโปรงรถสภาพจิตใจกระสับกระส่ายเดิมทีคนเราตอนมีชีวิตจะมีความสุขขนาดไหนจากโลกนี้ไปก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีแต่สวรรค์เหมือนจะเข้าข้างเขาพวกขโมยได้หนีไปพวกเขาแค่ต้องการทรัพย์สินแค่นั้น ผ่านเหตุการณ์ที่น่าสะเพงกลัวมาได้อารมณ์ของเบนเดิตมีความขึ้นขึ้นลงลงพูดเร็วขึ้นมีครั้งหนึ่งที่มีอาการ PTSD กำเริบขึ้นได้เริ่มถ่ายทำเรื่องจนถึงวันสิ้นโลกใหม่อีกครั้งมีฉากหนึ่งที่ประตูต้องม้วนล,ลงมาแสงค่อยๆรับหายไปเบนเดิตทนไม่ได้จนต้องตะโกนออกมาว่าอย่าปิดมันลงแต่คนในกองก็ไม่ได้ยินที่เขาพูดและเขาก็รวบรวมกำลังในการพูดอีกครั้งว่า ขอร้องล่ะช่วยเปิดมันออกมาได้ไหมหลังจากนั้นก็เต่นตกตกใจจนวิ่งออกไปทำให้ทุกคนต้องหยุดมองพฤติกรรมของเขาทุกครั้งที่เขานึกถึงภาพนั้นน้ำตาไหลลินด้วยความเจ็บปวดเขาบอกว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นทำให้เขานึกถึงวันที่เขาถูกโยนเข้ากระโปรงหลังรถเพื่อที่จะเอาชนะความกลัวเขาได้ปรึกษาจิตแพทย์ทุกวันได้ออกกำลังกายและเรียนดำน้ำผ่านไปหลายปี ทุกอย่างก็เริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมและได้พบกับคนที่เขารักไลในปี2008เบนเนดิตได้ถ่ายหนังเรื่อง b อ r l a t f e i r y t a l e ได้รู้จักกับโซเฟียฮันเตอร์โซเฟียเป็นนักเรียนดีเด่นแห่งมหาลัยออกฟอร์ดเป็นทําผู้กำกับและนักสแสดงบนตัวของเธอเบนเนดิตมีเสน่ห์และความตลกปนอยู่ดังนั้นจึงได้หัวใจเธอไปครองงานมั่นของทั้งคู่เป็นแบบสไตล์เดิมและมีความโรแมนติกเขางานมั่น ได้ถูกขึ้นหน้าหนึ่งของนิวยอร์กไทม์ประกาศให้โลกรู้ว่าตอนนี้เบนเนดิตมีลูกที่น่ารักของเขาทั้ง3คนและได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ในตอนนี้คุณอยากทําอะไรที่สุดเขาตอบอย่างไม่ลังเลผมอยากกลับบ้านไปหาลูกๆและภรรยาการฝึกฝนในใสายงานอยู่เงียบๆมาเป็น10ปีเบนเนดิตในตอนนี้ได้กลายเป็นดรสตรีกเส้นทางการแสดงอีกยาวไกล ดรสตริยังมีตอนต่อไปปัจจุบันในวัย46ปีของเขาสำหรับนักแสดงที่หน้าตาไมห่หล่อเหลาเหมือนท่านอื่นเส้นทางของเขาเพิ่งจะเริ่มขึ้นสุดท้ายต้องขอยกย่องคนที่เลือกให้เขาแสดงในจักรวาลมาริวบัตรแผ่ของตัวละครดตรสตริกมันช่างตรงกับเขาที่ผ่านอะไรมามากในการอธิบายแต่ละครั้งที่เกี่ยวกับเหตุการณ์อันน่าสะพรงกลัวมีหนึ่งประโยคที่พูดแล้วกินใจผู้คนคนที่เคยผ่านมาจะเข้าใจ 12ปีได้ผ่านไปแล้วเบนเนดิตในตัวละครโฮมไม่เคยจักไปไหนโอเคครับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้เพราอที่นี่คือหลังม่านเศรษฐีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและมาพูดคุยกันในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ